เรื่องอะไรมาปิดท้ายฝากคุณเอกราชไหมเล่า
อ่ะ อันนี้ส่งท้ายเลยนะคะ เปิดตัว Sex and Zen ในเมืองไทยเขาบอกว่า
ว้าว
โอ้โห
นี่ไง
แฟนๆ ผิดหวังนิดนึง เขาบอกว่านางเอกของเรื่อง แต่งตัวมิดชิดไปหน่อย
อื
เอา
คือ
ม
เขามาเมืองไทยถูกแล้วนะโอ
พี่
เอาเหรอคะเขาบอก
ไม่อยากมิดชิดไปดูในหนัง
ก็แหม sex and Zen
มาแล้วเป็นซาอุริฮาระเขาไม่มา
แต่ว่าอันนี้แซ่บกว่าค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะ
ชื่อนามสกุลพร้อม
เขาถูกเรียกว่าเป็นตัวอันตรายคนใหม่ของวงการบันเทิงฮ่องกง เพราะว่า แฉไงแฉต่างๆแฉว่ามีอะไรกับคนไหนคนไหน
เอาเหรอ คนนั้นคนนี้อุ้ยตายไม่ดี
เจโชก็ตามตื้อเขากินข้าวทุกวันนะแล้วก็มีสแตนลีย์ตงผู้กำกับชื่อดังเรื่องใหญ่ฟัดโลก
เอ้า เหรอ โอ้โห เฮ้ยแต่เขาก็สวยอ่ะ
แต่อายุ 20 เองนะ ก็โอ้โหผ่านไปแล้วสองอ่ะ
นี่
ยอมรับอ่ะ
เพราะฉะนั้น
ในเรื่องนี้ต้องแซ่บสุด
ที่ติดต่อมาว่าทีมงานดาราจะมาพบผมผมไม่รับ เดี๋ยวเกิดมาพบเกิดมาบอกว่าผมชวนไปกินข้าวที่โน่นที่นี่
โอ้
โอ้โหมัน
เดี๋ยวมาชวนไปซับกันไหมยกเลย
เนี่
อ้าว
ยุ่งเลย
ย
ว่า